COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะคะ โดยพระวจนะในพระธรรม1 ยอห์นบทที่1ข้อ1ถึงข้อ10เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันค่ะเราจะเริ่มต้นอ่านนะคะ เราประกาศแก่ท่านถึงพระวาทะแห่งชีวิต ซึ่งดำรงอยู่ตั้งแต่ปฐมกาล ซึ่งเราได้ยินได้เห็นกับตา ได้พินิจดู และได้สัมผัสด้วยมือของเรา ชีวิตนี้ได้ปรากฏขึ้นแล้ว เราได้เห็นและได้เป็นพยาน และเราประกาศให้ท่านทราบถึงชีวิตนิรันดร์นี้ ซึ่งดำรงอยู่กับพระบิดา และได้ปรากฏแก่เรา เราประกาศ ให้ท่านทราบถึงสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยิน เพื่อท่านจะได้ร่วมสามัคคีธรรมกับเราด้วย และการสามัคคีธรรมกับเรา คือการสามัคคีธรรมกับพระบิดา และกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ เราเขียนข้อความเหล่านี้มา เพื่อให้ความชื่นชมยินดีของเราทั้งหลายเต็มบริบูรณ์ นี่เป็นเรื่องราวซึ่งเราได้ยินจากพระองค์ และประกาศแก่ท่าน คือพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง ในพระองค์ไม่มีความมืดเลย ถ้าเราอ้างว่ามีสามัคคีธรรมกับพระองค์ แต่ยังดำเนินในความมืด เราก็โกหกและไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยความจริง แต่ถ้าเราดำเนินในความสว่างเหมือนอย่างที่พระองค์ประทับในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมกัน และพระโลหิตของพระเยซูพระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราพ้นจากบาปทั้งปวง ถ้าเราอ้างว่าไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และความจริงไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม จะทรงอภัยบาปของเรา และชำระเราให้พ้นจากความอธรรมทั้งสิ้น ถ้าเราอ้างว่าไม่ได้ทำบาป ก็เท่ากับหาว่าพระองค์เป็นผู้มุสา และพระดำรัสของพระองค์ไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราเลย นะคะ จดหมายที่ท่านยอห์น ได้เขียนขึ้นมาในครั้งนี้จุดประสงค์ก็คือถ้าเราตรวจดูในประวัติศาสตร์ในช่วงศตวรรษแรกนั้น หลังจากพระเยซูคริสต์เสด็จกลับไป ประทับบนสวรรค์นะคะ ก็มี ลัทธิสอนผิดนะคำสอนเทศต่างๆเกิดขึ้น ในช่วงนี้เป็นการเผชิญกับลัทธินอสติกที่ ได้สอนผิดแล้วก็ทำให้ผู้เชื่อหรือคริสเตียนในเวลานั้นเนี่ย ก็หลงผิดไปตาม คำสอนของพวกนี้นะคะ ว่า เขายืนยันว่า วิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่ดีบริสุทธิ์แต่ว่าร่างกายหรือ วัตถุเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ดังนั้นเมื่อ ร่างกายชั่วร้ายเนี่ยพระเยซูก็ไม่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในร่างกายเนื้อหนังแน่นอนแล้วก็ ถ้าร่างกายเป็นสิ่งชั่วร้ายเนี่ยอวัยวะต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ ทำอะไรก็ได้ตามใจนะผู้เชื่อในเวลานั้นก็มีหลายคนหลงผิดก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปทำบาปกันนะคะเสียหายไปชีวิตก็ตกต่ำจากมาตรฐานของพระเจ้าไป นะคะแล้วก็เราเห็นว่าจดหมายนี้ ท่านยอห์นก็ได้พยายามที่จะ ยืนยันนะคะถึงสิ่งที่ท่านได้พบได้เห็นได้สัมผัส คือได้อยู่ดำเนินอยู่ร่วมกับพระเยซู ท่านยอห์นเป็น หนึ่งในสาวกวงในของพระเยซูคริสต์ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะติดตามพระคริสต์ท่านยอห์นก็เป็นชาวประมง นะมีอาชีพจับปลาแต่เมื่อการทรงเรียกมาถึงเมื่อพระเยซูเรียก ท่านเนี่ยท่านก็ ละจากอาชีพนั้นทันทีแล้วก็ติดตามพระองค์ไป นะเป็นสาวกของพระเยซูได้อยู่ร่วมในชีวิตกับพระเยซูในตลอดช่วงพระราชกิจตอนต้นของพระ เยซูคริสต์นะคะและท่านก็ยืนยันว่าถ้า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าแท้แล้วก็มาบังเกิดเป็นมนุษย์แท้มีเนื้อหนังมีเลือดเนื้อจริงๆนะคะอาจารย์ ยอห์นอยากจะให้เราได้ คริสเตียนเนี่ยได้ ทราบถึงความจริงที่ท่านยืนยันนี้เพื่อเราจะ ติดตามพระเยซูคริสต์นะเพื่อเราจะ กลับมามีความสัมพันธ์สามัคคีธรรมกับ พระเจ้า นะทุกๆวันเพื่อเราจะสามารถมามีสามัคคีธรรมกับพี่น้องได้อย่างถูกต้องนะท่านก็ได้ ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนะพระองค์เป็นแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืดของโลกส่องเข้ามาในความมืดในชีวิตของเราเองที่อยู่ในบาปนะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์พระเจ้าคือให้เราหันหลังกลับจากความมืดนั้นแล้วก็เดินในทางสว่างของพระเจ้าไป นะเส้นทางของความสว่างของพระเจ้านั้นก็เป็นพระวจนะแห่งความสว่างที่วันนี้เราก็เข้ามา อย่ายินยอมให้พระวจนะพระเจ้านำทางชีวิตเราให้ตลอดทั้งวันนี้ที่เราจะ เชื่อฟังพระวจนะพระเจ้านะคะแล้วก็ คอยสำรวจชีวิตของตัวเองอยู่ สม่ำเสมอนะคะว่าจะไม่หลงผิดไปจากทางแห่งความจริงของพระวจนะพระเจ้าเพราะว่าในปัจจุบันนี้คำสอนผิด คำสอนแปลกๆปลอมๆต่างๆก็กำลังมีมากมายระบาดอยู่เหมือนกับเป็นเชื้อโรคร้ายแรงที่กำลังระบาดอยู่ เหมือนกันนะคะดังนั้นคริสเตียนจึงต้องระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตเราต้องมั่นใจว่าเราได้ สามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้จริงๆไม่มีบาปใดมา กั้นขวางมาเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถพบกับพระเจ้าได้จริงเวลาที่เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าเข้ามาอธิษฐาน มาร้องทูลในความปรารถนาต่างๆของเรา นะคะนั่นหมายความว่า พระคัมภีร์ในพระธรรมยอห์น 1 ยอห์นตอนนี้ก็บอกว่า เราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนบาปนะคะถ้าใครบอกว่าตัวเองไม่มีบาปเนี่ยคนนั้นก็เท่ากับกำลังบอกว่าพระเจ้าพูดไม่จริงใช่ไหมเพราะพระเจ้าบอกว่าเราก็เป็น คนที่ยังอยู่ในบาป นะคะแม้เรา เชื่อพระเจ้าแล้วแต่ในทุกๆวันเราก็มีโอกาส นะเพราะเราอยู่ในกายบาปเรายังมีความอ่อนแอ เรายังมีความผิดพลาดเรายังละเลยเรายังไม่มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางชีวิตตลอด ทุกๆวันตลอด24ชั่วโมงในแต่ละวัน นะเราก็มีโอกาสที่จะ พลั้งพลาดแล้วก็ทำผิดบาปแต่ในข้อ9ในพระธรรมตอนนี้ได้บอกว่า ถ้าเรา สำนึกผิดเรารู้ว่าเราทำผิดบาปก็ขอให้เราเข้ามาสารภาพบาปนั้นกับพระเจ้า พระเจ้าตอนนี้เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาพระองค์เป็นพระเจ้าที่ เที่ยงตรงสัตย์ซื่อนะพระเจ้าบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ก็จะยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น นะคะเพราะฉะนั้นทุกๆวันนี้เราควรจะ เข้ามาหาพระเจ้านะคะด้วยท่าทีที่ ทบทวนชีวิตตัวเองด้วยนะคะฟังสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราในแต่ละวันด้วยนะคะพระเจ้าอยากจะให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกๆวันแล้วก็ระมัดระวังจะไม่หลงตามคำสอนเท็จต่างๆไป นะคะ ในสุดท้ายนี้เราจะเข้ามาตั้งใจอธิษฐาน ตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นแสงสว่าง พระองค์ส่องทางแก่ชีวิตของพระข้าพระองค์ตั้งแต่วันแรกที่ติดตามพระองค์ พระวจนะของพระองค์ได้เปิดเผยความจริงแท้แห่งชีวิตและทำให้ข้าพระองค์ได้ดำเนินไปในทางแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าและมีโอกาสได้กลับใจใหม่ได้สารภาพผิด ในทุกๆครั้งที่ได้กระทำผิดต่อพระเจ้าทุกๆครั้งที่เป็นการละเมิด ต่อพระวจนะต่อ การดำเนินชีวิตทั้งโดยการกระทำทั้งโดย ท่าทีความคิดภายในทั้งด้านอารมณ์ความรู้สึกต่างๆข้าพระองค์จะขอเดินติดตามพระเจ้า ขอสามัคคีธรรมกับพระองค์ ขอสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องอย่างถูกต้องให้ตลอดทั้งวันนี้ที่ข้าพระองค์จะ นบนอบชีวิตถ่อมใจลง และเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ค่ะก็ขอให้พี่น้องได้ รับพระพรตลอดทั้งวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ